เทคโนโลยีเครื่องสร้างลมเย็น ใช้หลักการทำความเย็นของน้ำไหลผ่านแผ่น Cooling Pad ซึ่งมีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำและให้ลมไหลผ่านได้ดี เกิดการแลกเปลี่ยนความร้อน กลายเป็นลมเย็นสดชื่น โดยไม่มีละอองน้ำ ให้ความรู้สึกสดชื่น เย็นสบาย ไม่เปียกชื้น ระบบเครื่องสร้างลมเย็น ระบบเครื่องสร้างลมเย็น ใช้หลักการทำความเย็นของน้ำไหลผ่านแผ่น Cooling Pad ซึ่งมีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำและให้ลมไหลผ่านได้ดี และเหนือชั้นด้วยเทคโนโลยี Multiple Inlet ที่ช่วยดึงลมหลายทิศทาง เกิดการแลกเปลี่ยนความร้อน เป็นลมเย็นสดชื่น โดยไม่มีละอองน้ำ ไม่เปียกชื้น ไม่ใช้สารเคมีในการทำความเย็นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เครื่องสร้างลมเย็น Master Cool แบ่งเป็นหลายรุ่น หลากหลายดีไซน์ แตกต่างกันตามขนาดพื้นที่ใช้งาน เริ่มตั้งแต่พื้นที่ขนาด ยี่สิบถึงห้าสิบ ตารางเมตร พร้อมด้วยเทคโนโลยีโอโซน ที่ช่วยฆ่าเชื้อโรคในน้ำ ปลอดภัย ไม่ป่วย ประหยัดค่าไฟกว่า สิบ เท่า เมื่อเทียบกับเครื่องปรับอากาศ และนี่คือ ลูกค้าที่ไว้วางใจ Master Cool เลือกใช้เครื่องสร้างลมเย็นแบบเคลื่อนที่ เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาอากาศร้อน